สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องป๊อกไฟรอบรู้เรื่องตู้แช่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษค่ะป๊อกไฟนะคะ จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูป๊อกไฟนะคะ ออกแบบร้านคาเฟ่สไตล์เกาหลีมาให้เพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนค่ะ ซึ่งคาเฟ่อันนี้นะคะป๊อกไฟนะคะได้ inspiration มาจากซีรีส์เกาหลีค่ะ ชื่อว่า My Secret Romance นะคะ ซึ่งในฉากนี้เนี่ยมันจะเป็นฉากที่ ตัวละครเขาเข้าไปในคาเฟ่อันนี้ค่ะ ซึ่งป๊อกไฟเนี่ยก็ไม่ได้ดูซีรีส์เกาหลีนะคะ แต่ว่าเป็นแม่ของป๊อกไฟค่ะที่เขาดูแล้วเขาก็เห็นว่าในฉากนี้เนี่ยมันมีตู้เค้กด้วยค่ะ เขาก็เลยส่งรูปภาพรูปนี้นะคะมาให้ป๊อกไฟค่ะป๊อกไฟก็เลยจาก inspiration อันนี้นะคะป๊อกไฟก็เลยคิดว่าป๊อกไฟจะลองนำมาออกแบบนะคะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะที่ติดตามช่องเราเนี่ยเผื่อเพื่อนๆที่สนใจตู้แช่ใช่ไหมคะส่วนใหญ่ลูกค้าที่สนใจตู้แช่เนี่ยก็จะเปิดร้านคาเฟ่กันอยู่แล้วนะคะ เพื่อเป็น inspiration นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะว่าถ้าเราอยากจะ ออกแบบนะคะร้านคาเฟ่สไตล์เกาหลีนะคะ ที่มี inspiration มาจากซีรีส์เกาหลีนะคะ จะเป็นแบบไหนค่ะ ซึ่งป๊อกไฟนะคะก็ลองทำมาแล้วค่ะ อย่างแรกเลยนะคะพอป๊อกไฟเห็นรูปนี้นะคะป๊อกไฟก็สังเกตว่า ร้านนี้ค่ะเขาจะมีการผสมผสาน2อย่างนะคะ คืออย่างแรกเนี่ยคือเขาจะเป็นแนว loft ค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับใช้โลหะตกแต่งนะคะ เป็นแนวดิบๆค่ะ ผนังเขาก็จะเป็นปูนอิฐนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ร้านของเขาเนี่ยก็จะไม่แข็งเกินค่ะ เขาจะมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นด้วยเหมือนเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ในบ้านนะคะ ให้ความรู้สึก homey อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะใช้ผนังอิฐนะคะ แล้วก็พวก เฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับหรือว่าแม้แต่พื้นนะคะ ก็เป็นไม้หมดเลยค่ะแล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่ว่าไฟเห็นจะชัดเลยที่ไม่ค่อยมีคาเฟ่ในเมืองไทยที่ไหนทำนะคะก็คือในรูปอะค่ะที่ตัวละครอะเขาไป คุยกันกับเจ้าของร้านนะคะ ซึ่งไฟก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่านะคะ คือเราจะเห็นครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟเครื่องทำกาแฟนะคะ ด้านหลังทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือเขาจะไม่มีการแบบว่าปิดกั้นว่าห้องครัวลูกค้าไม่ให้เห็นจะให้เห็นเฉพาะเคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าในฉากเนี้ยที่ไฟสังเกตเนี่ยคือเห็นไปจนถึงด้านหลังเลยค่ะ พอป๊อกไฟได้เห็นนะคะ จุด 3 จุดนี้แล้วนะคะป๊อกไฟก็เลยนำมา ร่างนะคะ เป็นแปลนของป๊อกไฟค่ะว่าเราเนี่ยจะ ทำเป็นพื้นที่แบบไหนนะคะ โดยส่วนแรกเนี่ยคือก็จะต้องมีห้องครัวก่อนนะคะ ซึ่งห้องครัวนี้ก็จะเป็นห้องครัวแบบเปิดนะคะ แล้วก็อีก 3 ส่วนเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งค่ะ ซึ่งที่นั่งเนี่ยป๊อกไฟเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นจากในซีรีส์หรือว่าในรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นที่ป๊อกไฟออกแบบเองค่ะ ซึ่งป๊อกไฟเนี่ยก็จะทำที่นั่งออกมานะคะ เป็น 3 รูปแบบค่ะ ก็คือเป็นที่นั่งที่เหมือนกับเป็นนั่งบาร์นะคะ ให้ได้ออกดูวิวด้านนอกค่ะ แล้วก็จะเป็นที่นั่งแบบเป็นโซฟานะคะ อยู่โซนด้านในของร้านค่ะ ไว้เป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่เป็นค่อนข้างจะเป็น private นิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ fix ค่ะ ก็คือเป็นเก้าอี้เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ 3 รูปแบบค่ะ ค่ะแล้วก็พอปอไฟนะคะวาดแปลนเสร็จแล้วนะคะปอไฟก็จะไปหา inspiration เพิ่มค่ะ ทั้งจากใน Pinterest นะคะ หรือว่าใน Google ค่ะ ลอง search ไปในเกี่ยวกับว่าถ้าเราจะตกแต่งร้านสไตล์ loft นะคะ จะต้องใช้เฟอร์นิเจอร์รูปแบบไหนบ้างค่ะปอไฟก็ไปหา โมเดลนะคะที่เป็นแบบนี้นะคะ อาจจะในเว็บไซต์ 3D Icon ก็ได้นะคะ หรือว่าใน 3D Warehouse ค่ะ มาใส่เพิ่มในโมเดลนะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราก็จะตกแต่งให้เป็นสีดำทั้งหมดนะคะ สีดำใช้เหล็กสีดำนะคะ แล้วก็ในร้านนะคะอยากให้มันอบอุ่นนะคะไฟก็จะทำให้มันเป็นสีเหมือนกับสี warm สีเหลืองนะคะ ก็จะได้มาเป็น แบบนี้นะคะ ทุกคนแต่ละมุมในร้านนะคะไฟก็ทำภาพเปิดมาให้นะคะแล้วก็ใส่รูปคนไปด้วยค่ะ คนก็จะเป็นไฟก็ไปหามานะคะ จากใน เว็บ Freepik นะคะคือจะเป็นรูปคนเกาหลีค่ะ ทุกคนให้ทุกคนเข้าใจภาพว่าถ้าลูกค้าเดินมาเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ทางเดินสั่งออเดอร์ของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้ที่ไฟสังเกตเห็นนะคะคือเขาเปิดประตูมาเนี่ยคือเขาก็จะเจอกับเค้กเลยเห็นตู้เค้กเลยค่ะ แต่ว่าไฟก็ทำอีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือสามารถเปิด ประตูนะคะ ออกทางด้านหลังได้ด้วยนะคะ
ร้านนี้ค่ะก็คือเราก็คือจ่ายเงินก่อนนะคะที่เคาน์เตอร์แล้วก็ไปนั่งแล้วก็สามารถออกได้ทางประตูด้านหลังด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นเหมือนกับกิมมิคอันนึงของร้านนะคะ ว่าแบบมี2ประตูนะคะ
ไฟก็เพิ่มเข้ามานะคะ จากที่ไม่ได้เห็นนะคะในรูปค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับตู้แช่ค่ะ ที่ไฟสังเกตเห็นตู้แช่เนี่ย ในวิดีโอในรูปอะค่ะในรูปที่ แม่ไฟส่งมาให้นะคะคือเขาจะเป็นตู้เค้กนะคะ ที่เป็นชั้นวาง2ชั้นวางได้3ช่องนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยก็จะหน้ากว้างประมาณ1.20 เมตรค่ะ แต่ว่าบอไฟเห็นว่าเฟอร์นิ คาเฟ่นะคะที่บอไฟออกแบบเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไม่ได้ใหญ่เหมือนในรูปนะคะบอไฟก็เลยเลือกที่จะใช้ตู้เค้กอันนี้ค่ะ คือมันจะไม่สูงมากนะคะจากในรูปที่เห็นเนี่ยคือตู้เค้กเนี่ยมันก็จะไม่สูงกว่าเคาน์เตอร์เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งไฟก็เลือกตัวที่มันเป็นหน้ากว้าง 90 เซนนะคะ แล้วก็สูงเมตร20เนี่ยมาไว้ข้างเคาน์เตอร์ค่ะ ก็คือมี 2 ชั้นวางได้ 3 ช่องนะคะ แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปด้วยค่ะไฟก็เห็นว่ามันเหมาะกับร้านนี้ดีนะคะ ร้านที่ปอไฟออกแบบค่ะ มันคือเข้ากันค่ะ คือเป็นตัวสีขาวค่ะ อันนี้คือจะเป็นภาพรวมนะคะ เดี๋ยวไฟก็จะพาเพื่อนๆนะคะไป walk through นะคะ รอบๆเลยค่ะว่าถ้าเราลองเป็นคนเดินเข้าไปในคาเฟ่แบบอันนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกเป็นแบบไหนคะ
그 꿈 꾸던 날들 이곳에 남겨두고 천천히 나 걸어가게.
고마운 나의 사랑 이제 안녕. 아름다운 모습만 내게 남았으면 해. 나의 가슴 속에 나의 기억 속에 널.
แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคาเฟ่นะคะสไตล์เกาหลีนะคะที่ได้ inspiration มาจากเรื่องซีรีส์ My Secret Romance นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากให้ไฟนะคะ ออกแบบนะคะคาเฟ่แบบไหนนะคะมาให้เพื่อนๆรับชมอีกนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้การทำคลิปของบล็อกไฟด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ